เราจะเห็นแบบนี้ เนี่ยเป็นจีบทวิตแบบนี้นึกออกไหมคะเนี่ยเป็นจีบทวิตแบบนี้แต่ มันก็มีสองแบบหมายถึงว่าสองลักษณะไม่ใช่สองแบบมีหลายแบบแต่มีสองลักษณะคือจีบอย่างนี้เราเรียกว่าจีบหงาย กับจีบคว่ำ อันนี้ก็จีบทวิตนะ เนี่ย อันนี้จะเป็นแบบคว่ำเมื่อกี้นี้คือหงาย ใช้ได้สองแบบ นะคะนึกออกไหมคะจีบทวิตอ่ะมีอยู่สองชนิด ก็คือแบบหงายคือแบบนี้ที่เราเห็นทั่วๆไป นี่จีบทวิตหงาย นะคะกับแบบคว่ำ นี่คือแบบคว่ำ แค่สลับกัน เอาขึ้นมาโชว์ นะต่างกันตรงนี้ คว่ำกับหงายเนี่ยนะคะสมมุติเนี่ยเนี่ยอันนี้จะเป็นแบบคว่ำ อ่านี่เป็นแบบคว่ำอันนี้เป็นแบบหงาย แค่เอามันมาสลับกัน มันเกิดขึ้นตอนที่เขาเย็บผิด เขาเลยรู้ว่าอ๋อกูมีสองจีบก็ได้
อ๋องั้นแสดงว่าถ้าหากว่าทำตัวเดียวก็สามารถใส่ได้สองตัว
เออมันเกิดขึ้นตอนอ๋อ เย็บผิดด้าน มันก็เลยเป็นทวิตคว่ำกับทวิตหงายนั่นเอง นึกออกไหม เรื่องจริงนะไม่พูดเล่น เดิมอยากได้แบบนี้แหละเย็บผิดรีดผิดอ้าวตายแล้วใส่ขอบไปแล้วกลายเป็นทวิตแบบนี้เออมันก็สวยดี
เออก็กลายเป็นอีกแบบ อีกแบบหนึ่งไปเลยเนาะ
คราวนี้ดีไซเนอร์ทำอะไรไม่ผิดดีไซเนอร์ดังแล้วอะทำอะไรเป็นดีไซน์ไปหมดนึกออกไหมคะก็เลยถูกต้องเป็นอย่างนี้อ่ะคราวนี้วิธีทำจีบทวิตแรกใช้ครึ่งเดียวได้จีบทวิตที่สองครึ่งเดียวได้จีบทวิตที่สามครึ่งเดียวได้จีบทวิตสุดท้ายก็ครึ่งเดียวได้เพราะฉะนั้นแค่ใช้ครึ่งตัวได้นึกออกไหมคะครึ่งเดียวไปถึงครึ่งตัว หลอกให้กดมาเยอะเหรอคะ ยังใช้อีกเยอะค่ะลูก อ่าจีบทวิตนะคะ เดี๋ยวสอนทำทุกแบบเลยตอนนี้สอนคร่าวๆก่อน อันดับแรกเลยจีบทวิตมันเป็นยังไงมันต้องเป็นยังไงคะบานออก ตีบานเลยจีบทวิตหุบได้ไหมก็คงจะได้เป็นดีไซน์ ก็หุบไป ถ้าใครอยากจะหุบก็หุบคุณครูก็ไม่ว่าอะไรนะคะคือก็ดูสภาพอะนะคะถ้าเราสวยแล้วมั่นใจเราก็ทำไปเถอะอย่าไปคิดเยอะ ถ้าเป็นจีบทวิตแรกไม่ยากแต่จีบทวิตบังคับลึก จะต้องลึกประมาณโดยประมาณนะพอจีบเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วเนี่ยสิบสามถึงสิบหกเซนอันนี้คือบังคับเพราะฉะนั้นถ้าเราจีบหนึ่งเราสิบสามถึงสิบหกอันนี้มันเป็นสันทบเราใช้ครึ่งเดียวครึ่งเดียวคือกี่เซน ครึ่งเดียวคือกี่เซน สิบสามถึงสิบหกครึ่งเดียวเท่าไหร่ อ่าแปดเซนฮัลโหล